สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เราก็มาเก็บน้อยหน่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะบอกว่า ปลูกน้อยหน่ามีข้อเสียอะไรนะครับ ก็ปลูกน้อยหน่าก็นี่ครับ ฝนตกก็ต้องเก็บ <laughs> ใส่เอี้ยมกันเลยนะครับ ดู แต่ละคนนะครับ ใส่เอี้ยมกันเก็บเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาเก็บนะครับ เราก็ต้องเก็บ เพราะว่ารถมันมีคันเดียว ก็เขาวิ่งวันนี้เราก็ต้องเก็บวันนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีสัก 40 ไร่นี่ เราไม่เก็บวันหนึ่งเราก็น็อกรอบแล้วครับ เพราะว่าเราเก็บวันละ 10 ไร่ 10 ไร่อย่างงี้ โอ้ มองไม่เห็นนะครับ เก็บวันละ 10 ไร่แล้วก็น็อกรอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บทุกวัน ถ้าตอนมันออกเยอะๆ นะครับ ฝนตกยังไงก็ต้องเก็บนะครับ ตกหนักก็เก็บ ตกไม่หนักก็เก็บนะครับ ข้อเสียของการปลูกน้อยหน่าเยอะๆ นะครับ แต่ถ้าปลูกน้อยก็อยากจะเก็บก็เก็บ ไม่อยากเก็บก็ไม่ต้องเก็บ เว้นได้นะครับ ไม่สุกมาก แค่วันเดียว แต่ถ้ายังปลูกเยอะๆ ยังไงก็ต้องเก็บนะครับ ไม่งั้นน็อกรอบ เพราะว่าน้อยหน่านี่เขาจะเก็บ 1 วันเว้นไป 3 วันนะครับ ถ้ามี 40 ไร่ก็พอดีครับ วันละ 10 ไร่ โอ้ จัดไปนะครับ นี่ครับ ปีนต้นแล้ว เนี่ยครับ ปีนต้นนะครับ นี่ครับ ก็ไม่จัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้นะครับ เพราะว่านอกรอบแล้วนะครับ ก็บางเจ้าก็จะมีไม้สอยนะครับ เอาไว้แยงนะครับ ดูนะครับ แต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมว่ามันช้านะครับ ผมปีนนะครับ อีกอย่าง ตัวเราสูงนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ